อ่ะค่ะมาค่ะพี่โทมัส
สวัสดีครับโทมัสครับ วันนี้โทมัสอยู่ในงาน ANIMONIUM 2026 Press Conference ครับ
อ่ะค่ะมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ทาง Dex แล้วก็นิปปอนฮากุได้ให้เกียรติชวนผมมาในงานนี้ครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอะผมเป็นคนที่ชอบแบบดูในเรื่องของอนิเมะหรือว่าแบบ culture ของญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ซึ่งแบบดูมาตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนี้ก็ยังดูอยู่ครับผมก็รู้สึก enjoy มาก ๆ แล้วก็แบบเฮ้ยได้อัปเดตข่าวสารอะไรใหม่ ๆ แล้วก็แบบเหมือนกับว่างานนี้คือแบบคือเขาจัดเต็มแบบให้ดูทุกอย่างแล้วก็เสิร์ฟทุกอย่างกับที่แฟนJapanese culture เลยครับ
มีอนิเมะตัวไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ตอนนี้ที่เราแบบ สนใจมาก
สนใจมากๆเหรอครับ ถ้าสนใจมากๆก็เอาเป็น ที่ตอนนี้กำลังดูอยู่แล้วกันครับผม ชื่อ Secret of the Silent Witch ครับ เป็นเกี่ยวกับแบบแม่มดอย่างนี้ แล้วก็แบบไปเรียนอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าชอบดีครับผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า แบบเราลองเอาพล็อตจากแบบอนิเมะหรือว่าอะไรที่มันแบบ interesting ที่แบบเฮ้ย industry ของเรา ไม่เคยทำมาก่อน ก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบอุ้ยดูน่ารักดูฟิน
ๆเสน่ห์สำหรับเราอนิเมะคืออะไร
เสน่ห์เหรอครับเสน่ห์คือเนื้อเรื่องและความ รายละเอียดแล้วกันครับผมความใส่ใจแต่ละตัวละครรู้สึกว่าตัวละครคือมีความ unique มากแล้วก็เนื้อเรื่องก็จะพาตัวละครไปในทางของแต่ละอย่าง development ของตัวละครแล้วก็ development ของเรื่องด้วยครับรู้สึกว่าแบบเออการปูเรื่องการแบบทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันลึกซึ้งหรือว่า ซีนไหนที่แบบเฮ้ยมันทำให้เราแบบ touch ใจก็แบบมีเยอะอยู่ครับผม
พอได้มามีงานอนิเมะแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ย สายอนิเมะอย่างเราเป็นยังไงบ้าง
ครับก็คือดีใจมากๆเลยครับผมที่แบบอุ๊ย ได้เห็นว่าculture ของญี่ปุ่นนั้นได้แบบมี การเขาเรียกว่าอะไรอะ มีแบบ มีการ
เผยแพร่
เผยแพร่ใช่ครับแบบมีการมองเห็นมากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ
อ่า
มันรู้สึกดี
อ่า อ่ะให้พี่โทฝากงานนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากงาน ANIMONIUM 2026 ด้วยนะครับก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 เดือน 2 นี้เอ๊ยเดือน 2 ปีหน้านะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
อัปเดตกันนิดนึงล่าสุดเลยเพิ่งกลับมาจาก fan meet เป็นยังไงบ้าง
อ๋อเพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คืออากาศหนาวมากเลยครับ enjoy มากๆเลยเพราะว่าคือแบบตอนกลางวันอะก็จะประมาณแบบอุ๊ย15อย่างงี้อากาศกำลังดีแต่ตอนกลางคืนนี่คือแบบเป็นตัวเดียวเลขตัวเดียวเลยหนาวมาก แบบคือผมใส่ Heattech แล้วแล้วก็ใส่แบบเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่ง ยังเอาไม่อยู่เลยแบบมันหนาวไปถึงแบบ รถตู้เลยอะครับผม
เอ้ยแต่ American boy แบบเราทำไมทนหนาวไม่ได้ล่ะ
ใช่อ๋อผมเป็นคนขี้หนาวครับผมเป็นคนขี้หนาวน้องก้องก็บอกว่าหนาวเหมือนกันน้องก็แบบหือหนาวหยืยเลยอย่างงี้เลย
เป็นครั้งแรกเลยที่หนาวแบบที่ไอ้นี่เลย
ก็ ใช่ใช่ครับผมก็แบบเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากเพราะส่วนตัวผมอะผมชอบอากาศหนาว
อืม
แล้วก็ชอบเหมือนกันด้วยครับผมก็ตอน Free Day ก็แบบไปเดินเล่นอย่างนี้อากาศเย็นดีก็ชอบมากๆเลยครับแบบหาของกินอร่อยอร่อยกินด้วย
อืม บรรยากาศที่เซี่ยงไฮ้เป็นไงบ้าง
ครับบรรยากาศก็คืออุ้ยพี่เวียนแฟนคือแบบน่ารักมากๆเลยครับคือ ยังไงดีแบบเขามี energy แบบของเขาอ่ะแบบน่ารักดีครับแล้วก็แบบเว้ยได้พูดคุยแล้วก็แบบได้มาร่วมแบบ ทำ fansign กับพวกเราก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยครับที่ มีพี่ๆแบบจากประเทศจีนแล้วก็แบบจากอีกหลายหลายๆประเทศแบบบินมานี่เพื่อแบบมาเจอพวกเราก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบไว้หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับในอนาคต
อันนี้เรียกว่าเป็น fan meet สุดท้ายของปีนี้หรือเปล่าคะ
โอ้อันนี้คือเดี๋ยวต้องฝากติดตามด้วยนะครับผม
ยังพูดไม่ได้
ใช่ยังพูดไม่ได้ครับ
เออ
ยังพูดไม่ได้ครับ
ยังพูดไม่ได้อ่าโอเคพูดถึงความรู้สึกที่ได้ไปวิ่งคบเพลิงซีเกมหน่อย
ขอเพลิงครับ
เป็นยังไงบ้าง
<coughs> คือ <coughs> เริ่มตรงไหนดีโอเคคือเริ่มก่อนเลยครับก็คือว่าเขาบอกว่าอุ้ยแบบน้องวิ่งไหวหรือเปล่า1 กิโลถึง2 กิโล
อืม
ส่วนตัวผมแล้วผมบอกว่า1 กิโลได้แต่2 กิโลอาจจะไกลไปหน่อย
อ่า อ่า
ครับพี่นักกันก็บอกว่าแบบอ๋อแบบมันวิ่งตรงนี้ถึงตรงนี้
อ่า
แล้วผมก็ไปวัดดูแล้วจริงๆแล้วมัน500
อ่า
เมตรพี่นักกันก็บอกว่าไม่จริงๆแล้วมัน1 กิโล
อ่า
ผมก็เลยแบบโอเคงั้น1 กิโลก็1 กิโลก็ได้
อ่า
ผมก็เลยแบบไปซ้อมวิ่งครับ ซ้อมวิ่งครั้งแรกคือ สุดยอด
สุดยอดอันนี้แค่1
จุกเลย
กิโล
แบบไปซ้อมเฉยๆครับซ้อมแบบวิ่งบนลู่วิ่งครับ
สอง อ่า
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
คือไม่ถึง1 กิโล
ไม่ถึง1 กิโลด้วย
ด้วย
อ่า
500 เมตรก็ไม่ไหวแล้วครับผม
อ่าฮะ
แต่ว่าแบบก็ซ้อมๆมาบ่อยๆอย่างนี้ก็เลยแบบอุ้ย
เออ
ก็ดีดีขึ้นนะครับแล้วแบบจนมาถึงในวันคบเพลิงนี้ก็
อืม
สนุกดีแล้วก็อีกอย่างหนึงคือตัวเพลิงเอ็น พี่เชื่อไหมว่าตัวนั้นนะ
อ่า
แอบหนักอยู่ ประมาณแบบ2-5 กิโลได้ประมาณนี้เลยเพราะว่าแบบข้างในมันมีถังแก๊สแล้วก็แบบมีแบบมีไฟอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็แบบทำมาจากเหล็กอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ อืม
ก็คือต้องถือสลับมือไป
อ่า
พี่เขาบอกว่าเอ้ยผมถือฝั่งนี้พี่เขาบอกอ๋อน้องแบบสลับฝั่งได้ไหมเพราะว่าแบบมันบังแสง
เออ อ่า
ผมก็เลยสลับไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
เมื่อย <laughs> กลับไปใหม่
เออ
ครับผม
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศคือแบบอุ้ยมีพี่ๆแฟนๆมาวิ่งตามด้วยมาแบบมา
เออ
วิ่งตามผมเยอะเลยครับก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายในยามเช้าละกัน ก่อนที่จะไปแบบงานบุญครับก็ดีใจมากๆที่แบบพี่ๆได้มาติดตามแล้วก็มาวิ่งตามผมครับ ดีใจมาก
แล้วในวันพิธีเปิด จะได้เห็นพี่โทนเป็นในงานด้วยไหม
ๆพิธีเปิดเหรอครับ
ที่เกิดซีเกม
พิธีเปิดคือ บอกเลยว่า ได
ได้้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แน่นอน บอกเลยว่ามีอะไรพิเศษพิเศษให้ดูแน่นอนเลยครับ
อ่า แสดงว่า มีเซอร์ไพรส์จากพี่โท
มีเซอร์ไพรส์จากกลุ่ม
กลุ่ม Friends of C Game
ใช่ครับจากกลุ่ม Friends of C Game ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า แสดงว่ามีแน่ๆแต่ให้ติดตามดู
ใช่แล้วครับผมบอกเลยว่าพี่ๆทุกคนกรี๊ดแน่นอน
อ่ะ
รอได้นะครับ
อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ต่อไปบ้างมีอะไรอัปเดตที่พอจะเล่าได้ให้แฟนๆได้แบบติดตามบ้าง
อ่าครับผมก็เอาเป็นเรื่องของ Magic Lover ก่อนเลยละกันเพราะว่าแบบเร็วๆนี้
อืม
ก็คือ Magic Lover นะครับก็คือแบบอยากให้ ตอนนี้ก็อยู่ในแบบ กระบวนการ ในการแบบproduction หรือว่าอะไรก็ว่าไปครับผมก็คือแบบกำลังคุยกันอยู่แบบกำลังแบบ
อ่า
อันนี้คุยบทอย่างนู้นอย่างนี้อยู่
เวิร์กช็อปอะไรแบบนี้
อุ้ยอันนี้ขอเป็นความลับแล้วกันครับ
เออ
ใช่แต่ว่าแบบคือเราติดตามไปเลยครับ Magic Lover เป็นผมเชื่อเลยว่ากองเนี้ยสนุกมากๆเพราะว่ามีพี่เก่งน้ำปิงโทมัสก้องแล้วก็มีจิมมี่โอมด้วยซึ่งแบบ สามคู่นี้แบบ
อืม
คอนเทนต์สุดๆตลกสุดๆแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเราได้ใช้
อืม อืม
ชีวิตแล้วก็แบบใช้ทำงานใช้เวลาทำงานมาร่วมกันค่อนข้างเยอะครับผมแบบ
ครับ
แล้วก็มีแบบ จิมมี่โอมพี่เก่งน้ำปิงที่แบบน่ารักมากๆตลกมากๆแบบเล่นอะไรไปก็แบบเล่นตามด้วยครับผมก็รอติดตามเลยนะครับเพราะว่าMagic Lover เนี่ยสนุกแน่นอนทั้งแบบหน้ากล้องและหลังกล้องด้วยครับ
เขาบอกว่ารวมดาวคอนเทนต์ไว้เลยสำหรับเรื่องนี้ก็คือรวมดาวคอนเทนต์ไว้เลยแบบแน่นๆตึง
ใช่แล้วครับผมโหคือตัวตึงของประเทศไทยก็ว่าได้เลยครับเพราะว่ามี น้องก้องคนหนึ่งแล้วดาว TikTok
ๆเราคนหนึ่ง
คอนเทนต์ตลอดเลยครับอยากให้น้องก้องว่างนะพอน้องก้องจะทำคอนเทนต์
อืม
อย่างเช่นงานรับรางวัลตอนก่อน
อ่า
คือน้องก้องไม่นอนเลยเหรอ
ใช
น้อง่ก้องไม่เหนื่อยเลยเหรอน้องก้องคอนเทนต์ไปประมาณ10คลิปได้แล้ว
เออ
แอคตัวเองและแอคคนอื่น 20คลิปได้แล้วครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้น้องก้องแบบลงหมดหรือยัง
อืม เออ ยิ่งบวกน้ำปิงเข้าไปด้วย
ก็ ใช่แล้วบวกน้ำปิงขึ้นไปอีกนะครับเป็นแบบถือว่า
อ่า
เป็น God <laughs> God of content เลยก็ได้ครับผม
อ่าฮะ
น้ำปิงนี่คือเก่งมากคอนเทนต์เก่งมากคิดคอนเทนต์เก่งมากทำคอนเทนต์เก่งมากครับ
อ่า
ส่วนพี่เก่งนะครับ God เหมือนกัน <laughs> God of ความหล่อครับผม
เออ
ใช่ จิมมี่โอมก็คืออันนี้คู่นี้คือ God มาก เพราะว่า ไม่ไม่จริงๆจิมมี่โอมคือทำคอนเทนต์เก่งมากเลยนะ
อ่า
แบบคอนเทนต์แบบใน TikTok อย่างนี้คอนเทนต์ในแบบ X อย่างนี้คือแบบทำเก่งมากๆเลยครับแบบอุ้ย ต้องถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะครับต้องไปติดตามดูเองเพราะว่าคอนเทนต์เขาแบบดีจริงๆน่าสนใจ God เลยแหละ
เออแล้วเราล่ะเราทางด้านไหน
ครับผม ผมเหรอครับผมเป็นคนธรรมดาครับผมที่ชอบทำคอนเทนต์ครับ
อืมเชื่อได้
ครับฝากติดตามทุกโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ฝาก แอคเล็กๆของผมด้วยนะครับ tthomastc ครับผม
อ่า ชมได้ว่าคอนเทนต์อะไรจะมาเสิร์ฟ
อะไรครับ
จะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟ
จะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟครับก็ต้องรอติดตามเลยครับผมบอกเลยว่ากอง
แฟน
Magic Lover เราไม่ได้อยู่นิ่งแน่นอน
ๆอ่า
เพราะว่าแบบเราจะแบ่งเป็นแบบอุ๊ย จะแบ่งเท่ากันครับรู้สึกนะ เก่งน้ำปิงโทมัสก้องถ้าเกิดว่าพี่เก่งน้ำปิงเข้ากองอยู่ก็จะมีโทมัสก้องและจิมมี่โอที่ว่าง
อ่า
ก็จะ คอนเทนต์ไปเลยใช่
รวมความบันเทิง
ใช่ครับถ้าเกิดว่า เก่งน้ำปิงจิมมี่โอมและน้องก้องอยู่ในซีนแต่ผมว่าง ผมจะทำคอนเทนต์เหมือนกันครับ
อ่าจะมีเวลาได้หลับได้นอนกันเนาะ
ไม่หลับไม่นอนครับผมเพราะว่าเรื่องงานเป็นเรื่องจริงจังครับ
เรื่องงานเราจริงจังเรื่องเล่นเราจริงจังกว่า
เรื่องเล่นเราเล่นครับ
อ่ะนอกจากมือถือเราแล้วอะไรอีก
ครับก็มี Unknown Lover ครับผมก็ ตอนนี้ก็แบบกำลังอยู่ในช่วงแบบ พูดยังไงดีแบบเป็นการ finalize บทละกันนะครับแล้วก็แบบจะทำ production ยังไงดีครับก็อยากให้แบบพี่ๆทุกคนแบบติดตามเลยครับผมก็อย่างที่น้องก้องบอกเลยครับว่า แบบน้องก้องแบบอยากแสดงหลังจากที่น้องก้องแบบเรียนเสร็จครับก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะถ่ายทำปีหน้าก็ได้อย่างนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ Unknown Lover ก็คือว่าแบบโทมัสก้องก็คือ ก็ทำการบ้าน ค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็แบบเฮ้ยผมส่วนตัวผมก็คือแบบตอนนี้กำลังจะบิวหุ่นบิวกล้ามอยู่ครับผมอยากให้แบบ เป็นพี่อันวาที่มี sex appeal สูงแบบอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็ มีในเรื่องของแบบการใช้สายตาแล้วก็แบบน่าจะเป็นการส่ง inner ที่แบบเฮ้ยมีแบบความดุดันมีความแรงขึ้นหรือว่าแบบส่งemotion ให้ได้มากขึ้นครับ
จะมีความโตขึ้นจากอิงฟ้า
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็กำลังแบบพยายามเรื่องนั้นอยู่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
แบบพูดถึงแผนสิ้นปีมั้งดีกว่าว่ามีแผนเตรียมจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อปีใหม่เหรอครับ
ใช่
ปีใหม่ก็คือแบบ ก็น้องก้องก็จะไปแบบกับครอบครัวอย่างนี้แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็ยังไม่มี plan ครับก็อาจจะไปกับครอบครัว
ครอบครัวน้องก้อง
น้องก้องล้อเล่นครับ แต่ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็คงแบบก็หาเวลาว่างแบบไปพักผ่อนนะครับผมเพราะว่าผมอะเป็นคนที่ยังไงดีแบบชอบ <laughs> ชอบนอนชอบพักผ่อนอาจจะแบบ sleep ข้ามปีเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับก็ ยังไงก็ตามนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน
แล้วน้องก้องไม่ได้แบบชวนแบบพี่โทไปเที่ยวอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ไม่มีครับ
ยัง
ไม่มี ฮะ
เออ
ใช่น้องก้องไปกับครอบครัวใหญ่เลยประมาณ50-60คนได้
เออ
ครับ
เอออุ๊ยใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมา เหมาเครื่องบิน ไปเลยครับ
อื แสดงว่าผลงานปีนี้ปังมากก็คือเหมาเลย
ใช่ครับผมก็
คนเหมาเป็นพี่โทหรือเปล่า
ไม่ครับผมเป็นครอบครัวเขาครับ
อ่ะโอเคให้พูดถึงแฟนๆหน่อยปีนี้ support กันอย่างเต็มที่มาก
ครับผมอ๋ออุ๊ยอันนี้ก็ใกล้จะจบปีแล้วแบบก็ขอมา
อืม
recap หน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในปีนี้
ใช่
โอ้โฮตื่นเต้นมากเลยคือ ก็เริ่มต้นปีมาก็คือแบบมีกี่หมื่นฟ้าเลยครับผมก็ พี่ๆทุกคนแบบพี่ๆแฟนๆทุกคนคือน่ารักมากๆแล้วก็แบบคอย support กี่หมื่นฟ้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบ แบบโทมัสก้องหรือว่าแบบอูเซฟตีตีปอแล้วก็แบบน้องแพทจิแล้วก็แบบ cast ทุกคนเอ้ยอินด้วยแล้วก็แบบ cast ทุกคนที่ ร่วมงานในกี่หมื่นฟ้าครับก็แบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับที่คอย support แล้วก็แบบเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอยู่ตลอดแล้วก็แบบอุ๊ยมาหาเราใน busking อย่างนี้บ้างแล้วก็ รู้สึกว่าแบบ โอ้โฮเวลามันผ่านไปนานมากเลยตั้งแต่แบบถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะ1ปีตั้งแต่ busking ครั้งแรก ก็ ดีใจมากๆเลยครับที่ กี่หมื่นฟ้านั้นทำให้เราได้มาทำความรู้จักกันแล้วก็แบบได้มาใช้เวลาอยู่ในโซนของกี่หมื่นฟ้าครับแล้วก็แบบหลังจากนั้นมาก็จะมีเป็น fan meeting
อืม
ใช่ fan meeting ของโทมัสก้องอูเซฟแล้วก็กี่หมื่นฟ้าด้วยแหละครับก็ คือแบบเป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเพราะว่าพวกผมอะไม่เคยทำ fan meeting มาก่อนก็คือแบบอุ๊ยงานใหญ่มากทำ fan meeting กี่หมื่นฟ้าที่ไทย ผมจำได้เลยเป็นเมษาวันที่6เพราะว่ามันใกล้จะวันเกิดผมด้วย ก็คือแบบโอ้โฮทุกอย่างแบบใส่แบบจัดเต็มมากแบบสุดๆไปเลยก็แบบได้ยินเสียงพี่ๆกรี๊ดก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเราแบบคุ้มแล้วแค่นี้ก็พอแล้วครับผมก็หวังว่าพี่ๆทุกคนแบบจะ enjoy กับ fan meeting ของพวกเรานะครับแล้วก็ ถัดต่อมาก็คือเป็น fan meeting กับ fansign ของแบบโทมัสก้องอูเซฟตีตีป๋อที่ไปต่างประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบ ญี่ปุ่นของกี่หมื่นฟ้าแบบเกาหลีแล้วก็ โอ้หลายๆที่เลยครับผมแบบเวียดนามอะไรพวกนี้ด้วยแบบที่จีนส่วนใหญ่ด้วยครับผมก็ รู้สึกว่าแบบเปิดโลกมากเพราะว่า ผมอะไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศบ่อยเท่าไร ครับก็แบบได้ไปเห็นculture แล้วก็แบบได้ไปเจอกับพี่ๆ หลายๆเชื้อชาติเลยครับก็เป็นอะไรที่ ผมได้รับประสบการณ์ใหม่ๆมาว่าแบบอุ๊ยมันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างงี้แล้วแบบที่สำคัญเลยคือได้ลองอาหารอร่อยมาก
อืม
แบบอาหารแบบแต่ละชาติคือแบบอร่อยมากส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบกินอาหารแบบต่างชาติอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่าแบบ enjoy มากเลยแบบน้องก้องบอกอุ๊ยพี่โทกินให้หน่อยอย่างงี้พี่ก็เต็มใจให้ <chuckles> เต็มใจกินครับ อร่อยมาก แล้วก็แบบมาถึงตรงนี้แล้ว ปลายปีแล้วครับก็ ใกล้จะจบแล้วก็ขอให้แบบ2025 นี้เป็นปีที่ดีสำหรับพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ ได้มาทำความรู้จักกับโทมัสก้องแล้วก็แบบ พี่ๆหลายๆคนที่อยู่ในดูมันดิด้วย รู้สึกว่าแบบมันเป็นเวลาที่ ดีสำหรับพวกเรามากๆเลยครับแล้วก็แบบ อืม ได้มาทำความรู้จักได้มาแบบ support พวกเราแล้วก็มีแบบหลายๆ moment ที่เราแบบได้แชร์กันเยอะมากๆเลยครับผมก็หวังว่าแบบปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะครับผมก็อย่าเพิ่งทิ้งผมนะ2026จะถึงนี้นะครับ
อืม โอเคนะคะขอบคุณค่ะก็ขอบคุณค่ะพี่โท
ขอบคุณครับ